กระดูกดำเนื้อดำพร้อม
เนื้อดำเลยนะครับ
เออ เป็นรสชาติมัน
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ อามายามพ่อยามแม่นะครับ หรือว่าเยี่ยมนะครับ เป็น บรรยากาศไม่ได้เจอกันโอ้ไม่ได้มาแบบนี้ประมาณ 2 ปีแล้วครับเกือบ 2 ปีแล้วก็มาวันนี้ก็ได้เราไปดูเมนูที่จะทำกันวันนี้นะครับไปหลังครัวเลยไปหาเชฟยงกัน หลังจากถอดขนเสร็จนะครับ ก็จะมาลนแก๊สนะครับ ให้ขนเล็กๆมันหลุดนะครับ เพิ่มความหอมด้วยนะครับ
ตัวนี้ไปใส่ก่อนเดี๋ยวตัวใหม่ สองตัวสองตัว
ไก่ดำนะครับ วันนี้พี่น้องมายามนะครับ
เอา ไปใส่กับกระมังอะไรเนี่ย
ต้มไก่ดำ
ห่อก็ได้เคียงมาก็มี
ไก่ดำมันเป็นยานะครับ อาบอกนะครับ
หากินยากหากินยากเลยไก่ดำ
หากินยากเนาะ
มันบ่มีคนเลี้ยง มันบ่ค่อยมีพันธุ์ มันบ่ค่อยมีสายไฟสายพันธุ์
กระดูกก็ดำนะครับ ไก่
เนื้อก็ดำนั่น เนื้อสีดำ มันหากินยากเลยไก่พันธุ์นี่
นี่นะครับ เชฟยงกำลังฉีกเนื้อนะครับ
เหลือไก่
ลนมาแล้วก็มาฉีกนะครับนี่ดำทั้งเนื้อดำทั้ง
เครื่องในเลย
เครื่องในก็ดำหมดเลยครับอู้นี่ยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มกันนะครับ เนี่ยต้มไก่ ดำ
ไก่กระดูกดำ
เนื้อดำด้วย มีผู้ช่วยเชฟสุดยอดเลย ผู้ช่วยเชฟ
ดำเนื้อดำพร้อม
เนื้อดำเลยนะครับ
เออ เป็นรสชาติมันหูเลย
ดูรสชาติว่าไก่กระดูกดำเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่ามันได้เนี่ยแม่ตัวเรามัน แต่คนโบราณมันก็ไก่ดำตีนดำขาดำเหมือนเป็นยาแล้ว
โอ้เป็นยาเป็นยาเนาะ
มันบ่ได้กินง่ายมันมีคนได้กินง่ายได้นี่ คนกินไก่มาทั้งตลอดรถๆนี่บ่ได้กินได้ไก่ดำ
มันหายากเนาะ นี่เนื้อทั้งหมดนะครับ
แต่
สองตัว
ไม่พอหลังผู้อยู่
ตั้งหม้อไว้รอแล้วนะครับนี่ใส่ใบมะขามอ่อนนี่ต้มไก่แบบ บ้านๆนะครับต้มหม้อเบอร์30เลยไก่ดำ2ตัว ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับต้มรอ ดับคาว ใส่ตะไคร้นะครับ หม้อเดือดแล้วนะครับ ใส่ข่านะครับเข้าไป อู้น้ำนี่เต็มไปด้วยสมุนไพรนะครับ มาแล้วครับ จะใส่กะละมังเลยครับ เล่นสูตรนี้เลยครับ โอ้โห ลงหม้อนะครับ เอาละครับ ใส่แล้ว
เอาพริกใส่เลยเนาะ พริกใส่
มือเลยนะครับ พริกตำอยู่
ใส่ทีหลังก็ได้ ใส่
นี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ตอนน้ำหม้อเดือดนะครับ มันจะไม่คาว
เดี๋ยวใส่มาตัวนี้
ไก่หน่อยเนาะ
ไก่เนื้อดำ ต้มเนื้อดำ เดี๋ยวมันสิมันเลย
โอ้ มันมากนะครับนี่ ยิบยับยิบยับละ
ฮะ
น้ำน้อยหรือน้ำพอดี
พอดี
พอดี พอดี พอดี น้ำพอดี
เอาละ ไม่ต้องอันนี้
พริกที่โขลกไว้นะครับ ใส่รสดี เติมน้ำปลา แค่นั้นก็จบนะครับ ต้มไก่ เครื่องปรุงมีแค่นี้นะครับ พริกก็มีกระเทียม หอม เกลือ แค่นั้นเองครับ ก็เหลือแค่น้ำปลานะครับ แค่นั้นเองก็จบนะครับ แล้วก็ผักนะครับ เป็นพวกหอมหรือว่าใบกะเพราก็ได้นะครับ ถ้าชอบผักชีอย่างนี้ได้หมดนะครับ ถ้ามีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นก็ได้นะครับ รอให้เปื่อยนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำปลาปรุงความเค็มจางนะครับ แล้วก็ใส่ผักต้นหอมนะครับเข้าไป ก็จะเรียบร้อยนะครับ สำหรับต้มไก่ดำวันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นไก่บ้านนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ไก่ดำ เชฟบอกว่าเป็นยานะครับ ไม่รู้ว่าแก้อะไร <laughs> โอ้ น้ำซุป น้ำซุป น้ำซุป
เปื่อยเว้ย ไก่น้อยเปื่อยเร็วดีเลย ไปชิมก่อน เค็มจาง พอแล้ว พอแล้ว เพื่อ
พอแล้ว
คนกินบ่เค็ม
ใส่เกลือไปแล้วนะครับ ใส่เกลือใส่พริกได้ลงตัวนะครับ
ลงตัวแล้ว ลงตัวแล้ว
พอดียัง
พอดีแล้ว เอาหอมมาใส่เนี่ย เปิดกับพริกแกงเนี่ย
นี่ครับ เมนูบ้าน
ๆ ปกติมันก็
หั่นแบบนี้เลย ยาวๆ เลย
ยาวๆ มันบ่คือใส่ลาบ มันบ่คือเฮาใส่ลาบเลย ใส่ต้มมันต้อง
ใส่ต้มใส่แบบนี้เนาะ หอมปลูกเองนะ
ปกติมันก็ ถ้าบ่ใส่ตัวนี้ก็ไปตู้ดีแล้ว
ดูหน้าผู้ช่วยเชฟหน่อยครับ <laughs> อย่างเดียวเลย ผู้ช่วย ดูหน้าผู้ช่วยเชฟ <laughs> นี่ก็ฝึกไว้นะครับ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ ต่อไปจะได้อาศัยเหมือนกันให้ทำให้กินนะครับ เอาละครับ
ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ผู้ปิดเลยแก๊ส ปิดแก๊สนะครับ เอาไปกินน้ำร้อนแล้วนะ เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ
แบบบ้านๆ นี่แหละ หน้าตามันเรียบร้อย มันก็เป็นตรงนี้เขาของก็ดีเลย โอ้ย มัน
ดำนะครับ อ่ะ ไปทานข้าวด้วยกันครับ โอ้ หน้าตาสวยนะครับ ต้มยำไก่ดำ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟครับ
มันอยู่ตัวละ
มันแล้ว โอ้โห ข้นเข้มข้น เข้มข้น
ตับมันบ่ดำว่ะ ซื่อดอก มา
ใส่กันแล้วเขาคนมาขึ้นแม่จะหน่อย
เป็นจะได้เชฟ แซ่บบ่
เอาคนมาขึ้น
เชฟแซ่บบ่
เอาขึ้น
มีอยู่
ครับ แขกไปไทยมาก็ต้มไก่บ้านแบบนี้นะครับ เลี้ยงเป็นวิถีอีสานนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ